ก็กราบสวัสดี ทุกท่านกันด้วยที่เข้ามาดูคลิปนี้ คือผมจะบอกว่า คือตั้งแต่เมื่อวานน่ะผมได้ลงคลิป EV ไปแล้วแทบจะไม่มีใครดูเลย คือคนที่มาดูคลิปนี้ ผมขอบอกว่าให้ไปดูคลิป EV หน่อย แล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะ โอเค วันนี้เรามาอยู่ใน Dandy World เว้ยโอ้ทุกคนไปแล้ว คือวันนี้ผมจะมาเล่นกับเพื่อนกัน แล้วก็ทุกคนเห็นชื่อ 50E ผมไหม นั่นแหละ ก็เหมือนกับชื่อช่องผมเลย โอ้ยน้องหมาเต็มเลย แต่ว่าผมแต่งตัวเป็นน้องหมาไม่ได้ว่ะ ว่าแต่เขาจะเข้าตอนไหนวะเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวผมขอตัดคลิปก่อนก็แล้วกันหลิงกลางกูลีกุยกู ติด แต่หน้าคลิปนี้ตลอดเวลา ว่าแล้วว่าจะต้องติดเป็นหน้านี้ ว้า เดี๋ยวพอเริ่มมาก็ยังไม่ทันได้เลือกตัว ได้เลือกแค่แป๊บเดียว อ้อย ไม่ต้องไปสงสัยด้วยว่าเสียงเมื่อกี้คือเสียงอะไรแต่ว่าผมไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินไหมก่อน อ้าว ทุกคนทิ้งผมไป ทุกคนทิ้งผมไป ทำไมถึงทิ้งผมไปอ่ะ ทุกคนทิ้งผมไปนะผมจะออกไปไง โอ้ไม่อย่าบอกนะว่าผมต้องอยู่แค่แต่ในนี้อ่ะ สบายเลยผม นี่ไง นี่ไงน้องคนนี้เนี่ยที่ขอผมมาเป็นเพื่อนอ่ะแล้วผมก็ให้เนี่ยที่ผมกดอยู่เนี่ย จะออกแล้วเหรอ โอ้ โอ้อย่ารอจอทีวีโอ้ไม่ใช่ เดี๋ยวนั่นสายล่อตีเหรอ น่าจะใช่แหละ เริ่มมาผมยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย เริ่มมาก็มีสายล่อตีนเลย สบายเลยผม อุ้ย เกือบแล้วผม โอ้ย อุ้ย ไม่พี่จะตายแล้ว โอ้ ชิบหายแล้ว เรื่องเกิดแค่ผมคนเดียวเอง ไม่น่าทำให้เรื่องมันวุ่นวายเลย ขอหมุนน้ำมันหน่อย โอ้ยตีรถ ตีโดนได้ไงวะ พอหลังจากที่ไม่ได้เล่นนาน โอ้ โอ้ โอ้เพื่อน โอ้เพื่อนตายแล้ว วุ่นวายเลยผม ผมไม่น่าทำให้วุ่นวายเลย ครับ แป๊บ โอ้โอ้ยโดนไล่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 สองตัวเลย โอ้ยน้อง แดนนี่ไม่ได้เอายามาขาย โอ้ แดนนี่ไม่ได้เอายามาขายโอ๊ย อะไร
ไปดูไฟมันดับหรือยังจะนึ่งกุ้งกินเนี่ย กุ้งตัวใหญ่นะ
ไฟอะไร
ไฟในเตาไปดู ถ้ามันยังไม่ดับโตให้หมด
ดับแล้วอ่ะ
ก่อไฟเป็นไหม
ไม่เป็น โอ๊ย
ใส่ไอ้เปลือกมะพร้าว
ใส่ไม่เป็นอ่ะ โอ๊ย กลับมาแล้ว โอ๊ย โอ๊ย ผีเสื้ออะไรเนี่ย โอ๊ย จะตายตั้งแต่ด่านนี้แหละผม มันเห็นผมเหรอ โอ้ผีเสื้อตัวใหม่แน่นอนเลย แน่ แล้วทำไมต้องล่อมาหาผม ตายแน่นอนเลยผม เลือดเหลือแค่หนึ่งดอกเพราะไม่ได้เล่นนานแล้วหมด skill ไปเลย โอ้โห ไม่ได้เล่นนานหมด skill ไปตั้งเยอะเลยการหลบหลีกก็หลบโอ้ไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่เลยไม่ได้เล่นแดนดี้เวิลด์นาน แต่ก็น่าจะกลับมาใหม่ได้เองอะมั้ง เดี๋ยวก็เสร็จภายในไม่ช้านี้แล้ว เอาเฮ้ยทำไมไม่เสร็จวะ โอ้ย โอ้ย โอ้นั่นแหละ อือหือ ผมยิ่งเกลียดผีเสื้ออยู่ด้วยนะเนี่ย เวลาทำหน้าตาผมยิ่งเกลียดเข้าไปใหญ่เลย หนีรอดไหมก่อนผม เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมเล่นคนเดียวผมยังเล่นดีกว่าคนที่มันอยู่อีกเยอะเลยนั่นเนี่ย โอ้ เห็นได้ไงวะ เห็นได้ไง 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 ไปไกลๆไป ไปเก็บน้ำมันไปตอบหวังว่าเพื่อนน่าจะเติมเสร็จแล้วนะ พาก็เติมเสร็จช้ามากเสร็จช้ากว่าผมอีกตอนที่ผมเล่นคนเดียวเนี่ย โอ้ กูตาแก่ไม่มีใครไปเปิดน้ำมันเลยเหรอวะ มานี่เดี๋ยวไปสายล่อตีนให้ เดี๋ยวเดินตาแก่เป็นกำลังใจให้ เป็นกำลังใจให้ เฮ้ย เหลืออยู่กี่คนวะ แล้วคือมาตอนที่ผมไม่เห็นด้วยนะ มาอย่างเร็วอะแล้วคือผมไม่เห็นด้วยนะ มันวิ่งผ่านผมไปแล้วมันก็ตัดหน้าผมจนผมตายเลยโอ้ อะไรเนี่ย กรีดก็กรีดไม่ได้ โอ้ย <coughs> รอบนี้ตายไวกว่าเดิมอีกโอ้ยเดี๋ยวขอตัดคลิปก่อน โอเคตอนนี้มาอยู่ในแดนดี้เวิลด์แล้วแหละค่ะ เพราะ <coughs> โอ้ทำไมจะจับเสร็จทำไมมันเปลี่ยนเลยวะ Lady Bird สายพันธุ์ใหม่มั้งเป็นความลับแบบ คืออะไร <coughs> อยากลองไปเล่นคนเดียวดูบ้างอ่ะไม่ได้เล่นคนเดียวนานละ เฮ้ยเล่นคนเดียวด้วยวะ เออ คนนี้น่าจะยิ่งเป็นเพื่อนร่วมงาน ออกไปก็ช่างแหละ แต่ว่าเน็ตเธอน่าจะดีกว่าเขานะเนี่ย เน็ตทุกคนก็น่าจะดีกว่าผมด้วยเพราะคือผมยังเน็ตยังช้าไม่เชื่อลองดู EP 2อ่ะ EP 2มันสามารถบอกเน็ตผมได้นะลองไปดู EP 2ดูของ Danny World อ่ะ แต่ว่าผมฝากขอไปดู E เวท EP 1หน่อยวะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่า EP 2จะมาตอนไหน คือแล้วตอนนี้ผมเป็นหวัดด้วยนะ อะ โอ้ย ยังไม่ทันได้เลือกตัวละครเลยโอ้ย แล้วอย่างน้อยมันก็เลือกตัวนี้ให้ผมแหละ ผมว่าเน็ตผมค้างแน่นอนเลยว่ะ ผมว่าเน็ตผมค้างแน่นอนเลย ว่าแล้ว แล้วประตูเมื่อไหร่มันจะเปิดเนี่ย อย่างน้อยก็เปิดแล้ว หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรโผล่มาหาผมนะด่านนี้ก็เล่นง่ายๆ อุ้ยช็อกโกแลต สายล่อตีที่ต้องใช้ ไอเทมของดี แต่ว่าผมไม่ใช่สายล่อตีน อุ้ย ผมคือสายวิ่งหนี ผมไม่รู้นะว่าเหมือนกันหรือเปล่า ไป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 ไกลไป ไปไกลไปคนเขาจะไปหาทำงาน โอ้ยอีขนมกรอบเอ้ย ใช่ขนมกรอบไหมวะที่ผมตั้งชื่อเมื่อก่อนอะ ไม่รู้อ่ะผมจำไม่ได้แล้ว โอ้ย โอ้ย อุ้ยแผ่นซีดี เก็บเอาไว้ก่อนเพื่อเอาไปซื้อยา เขาเติมเสร็จแล้วเหรอหนึ่งอันเพื่อน ผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็นสายวิ่งเร็วนะเนี่ย เดี๋ยวผมต้องหันกล้องก่อนให้เกมมันหายแหลก ถ้าเกิดว่ามันแหลกผมต้องทำกล้องแบบนี้ แต่ว่าต้องทำแบบช้าๆแล้วมันจะได้หาย จื้อยื้อยื้อยื้อ แหลกเหมือนเดิมเลย ทำไมเมื่อก่อนมันทำได้วะ แนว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  หมุนไปเรื่อยๆ แบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น นั่นแหละ พี่คิดจะเก็บน้ำมันเลยเหรอเนี่ย เก็บน้ำมันบ้างนะเพื่อนโอ้ขนมปังกรอบไม่เห็นได้ไงเห็นได้ไง ขอเดินมาตรงนี้ก็แล้วกันตรงนั้นมีน้ำมันอยู่ไหมเดี๋ยวไปดูก่อน แบ่งให้ฉันเปิดบ้างนะ ตรงนี้ไม่มีแน่นอนเลย โอ้ เพื่อนผู้หญิงโดนไล่ โอ้ย โอ้โอ้โดนไล่สองตัวเลย โดนไล่สองตัวเลยเพื่อนก็ทำบาปเกิน โอ้โน ทำบาปขนาดนี้ ทำบาปเกินโอ้ย น่าจะมีกล่องยามาให้นะเนี่ย ก็คืออยู่ตรงนั้นตั้งสองตัวเลยอ่ะโอ้ เดี๋ยวเพื่อนก็รอผีมาหาเนี่ย คนยิ่งจะตายแล้ว เพื่อนโดนตีเมื่อกี้นี้แต่ว่ายังไม่ตาย เสร็จแล้วเสร็จแล้วไม่มีตัวอะไรเดินมาทางนี้ใช่ไหม โอ้ยอีขนมปังกรอบเอ้ย วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน Daddy เอายามาขายหน่อย Daddy รู้ไหมคนเห็นจะตายแล้วเนี่ยทำไมไม่เอายามาขายให้ดูเลือดเลือดเดี๋ยวจะตายอยู่แล้ว เอ็งนี่เป็นนักขายของที่ไม่ดีชิบหายเลย เลี้ยงหมาอาจจะไม่ดีก็ได้ หนอ ตายอย่างบ่อยอะผม เล่นไม่ค่อยดีเลย ไม่ได้เล่นนานแล้วอะ โอ้เริ่มมาเห็นเลย ด่านนี้ไม่มีผีนะ แล้วได้เจอตัวมือยาวด้วยนะโอ้ ทำไมผมโชคดีขนาดนี้วะ ผมว่าผมน่าจะไม่มีอะไรพูดนะเนี่ย คือมันไม่มีอะไรจริงๆอ่ะ โอ้เพราะว่าผมอย่าวิ่งก็พอ ผมวิ่งปุ๊บผมตายอ่ะ อย่าวิ่งอย่าวิ่งเพื่อนเพื่อน เร่งแต่มันทำให้ฉันตายโอ๊ยโอ๊ยมันไม่เห็นพอดีเลย เกือบแล้ว เกือบแล้วโอ้ย เพื่อนจะพาให้ฉันมาตาย แล้วเพื่อนก็จะตายภายในไม่ช้านี้แหละ ไม่ต้องไปสายล่อตีนขนาดนั้นก็ได้ นี่ ถ้าเกิดว่าฉันวิ่งนายจะตื่นใช่ไหมอาจจะใช่ งั้นฉันไปก่อนนะ อย่าวิ่งอยู่ในวงของมันก็พอ โอ้โอ้ย โอ้ยมันเอาทะลุมาเลย โอ้ยโกงอ่ะ โหโหโอ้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 โหใช้ทางลัดเลยเหรอ โอ้ย ทำแบบนี้ไม่ได้นะ แกนี่มันจะโกงเกินไป ทำจนผมเกือบตายอ่ะ เอาพาสเตอร์มาก็ยังดีอยู่นิดหนึ่งนะแดนดี้ หวังว่าเพื่อนจะยังไม่ตายนะ ทำไมกล้องมืดวะโอ้ย รีบเติมหน่อยทำไมไม่มีปุ่มเอามาให้สักทีเนี่ย โอ้ยหนอ เอาปุ่มเอามาให้เร็วๆได้ไหม เอ้ยเมื่อไหร่จะเติมเสร็จวะ โอ้ย โอ้ย ถึงได้ไงวะ เพื่อนก็มัวแต่อยู่ตรงนั้นนะโอ้ยปล่อยให้มันเล่นคนเดียวไปก็ได้เดี๋ยวมันก็ตายอีก โอ้ย ไม่ค่อยถนัดเลยพอเราจะที่เล่นกับเพื่อน คือผมไม่ได้เล่นนานแล้วอ่ะจะให้ทำไงดีทุกคน โอ้ย ก็จริงๆนะคือผมไม่ได้เล่นนานของแท้เลย แซงคิวเพื่อนดีไหมเนี่ย ตรงนี้คนน่าสงสารจังเลยทำไมได้ไปเข้าคนเดียวหรอ สงสัยน่าจะเล่นเก่งนะเนี่ยเดี๋ยวมาเข้าเป็นเพื่อน ทำไมตัวผู้หญิงชอบเข้าคนเดียววะแล้วทำไมตัวผู้ชายไม่เห็นชอบเข้าคนเดียวโอ้ย คือผมอยากไลฟ์สดนะแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันไลฟ์สดไงหรอก จริงๆผมเคยไลฟ์สดตั้ง2 รอบแล้วนะแต่ว่าผมก็เลยแต่ว่ามันไม่มีคนดูผมก็เลยลบคลิปไลฟ์สดออก สงสัยนะคือคนดูที่ดูชอบผมอยู่อ่ะจะดูจบไหมก่อน โอ้ เพื่อนก็กังวลว่าผมจะอยู่ไหม ภารกิจผมก็ทำครบแล้ว ไอ้ เพื่อนโปรหรือเปล่า ไม่มีขั้นหนึ่งอยู่นะที่ผมเล่นโรบอทอยู่แล้วทีนี้ผมได้ไปเจอโปร เก็บให้ทั่วเลยเก็บ ของที่มีค่า เติมน้ำมันไปเรื่อยๆ โอ้ โอ้ทำไมไม่รีบเติมสักทีวะทำไมต้องมาหยดแบบเป็นหยดๆด้วยวะเนี่ยทำไมไม่เติมแบบเหมือนกับสายยางเลยวะใครโดนตี โดนตีอีกแหละเดี๋ยวก็ตายแหละ ว่าแล้ว ขอบใจมากเพื่อที่ให้ฉันเล่นคนเดียว เพื่ออะไรวะ เห็นหลายคนทำแบบนี้กันบ่อยแล้วนะคือให้ผีตีสักประมาณ3 รอบแล้วตัวเองก็จะตาย สงสัยอยากเลิกเล่นแหละ ทำไมไม่กดออกเลยอะ ถามจริงหน่อย อุ้ยน้ำมันของแท้ อุ๊ย ในนี้น่าจะไม่มีน้ำมันปลอมนะ แต่ว่าเพื่อนก็ให้เติมหมดเลยโอ้ใจดีจังเลย ยังให้แฟนเขาที่เป็นช่องผมอยากมาเล่นด้วยอ่ะ แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะ live stream ยังไงแล้วคนเขาก็ไม่ได้มาดูตอนที่ผมไลฟ์สดด้วยอะดิ ผมไลฟ์สดแค่2 รอบแล้วมันไม่มีใครมาดู เอาจริงๆผมก็เล่นคนเดียวไปก่อนแหละแต่ว่าเมื่อกี้ไอ้หูเหลืองๆนั่นคืออะไรวะ เอาตัวย้อมสีเหรอ งั้นเรียกไอ้ย้อมสีดีกว่านะ ผมไม่รู้ว่าจะเรียกยังไงหรอก โอ้ยไอ้อีย้อมสีมาโอ้ยหนู ตกใจอีย้อมสีหมดเลย อ๋อย้อมสีไปทางนั้น โอเค เครื่องยังอยู่ใกล้อ่ะ ย้อมสีน่ากลัวจังเลย ทำไมต้องหยุดมาแบบช้าๆวะเนี่ย เนี่ยแล้วย้อมสีก็มาอีกแล้ว สายตายาวมาก นี่ขนาดในเกมผีอันอื่นยังมองยังไม่เห็นเลยนะทำไมมองเห็นวะ เฮ้ยยา คุณต้องการไปเก็บยา ไปอีย้อมสีไปไกลๆไปคนเขาจะเก็บยาอุ้ย ตรงนั้นมีแผ่นซีดีอยู่ไปเก็บแผ่นซีดีก่อน แล้วก็มาเติมน้ำมันนี้ต่อ เฮ้ยทำอะไรมานักหนาวะ เดี๋ยวย้อมสีมันก็จะมาเดี๋ยวทำไมมันเดินให้เองวะ เดี๋ยวนะปกติด่านแรกมันจะต้องมีสักประมาณ2ตัวไม่ใช่เหรอแล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ แล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ อย่าบอกนะว่ามันจะต้องมีน้ำมันปลอมหรือเปล่า ผมกังวลว่ามันจะต้องมีน้ำมันปลอมแน่นอนเลยวะ แต่ไม่เป็นไรผมดูออกก็ว่าอันไหนเป็นน้ำมันปลอมกับอันไหนน้ำมันจริงอะ ไม่เป็นไรหรอกเรื่องนั้นผมไม่เป็นไร หรือว่ามีผีวะ โอ้เธอมาเติมน้ำมันนี้อยู่นี่เอง แล้วทำไมมันต้องรอให้ผีฆ่าตายวะ สงสัยอยากเล่นคนเดียวมากกว่า ยังให้เรื่องมีตั้ง4อัน คือถ้าเกิดว่าผมตายผมขอจบคลิปเลยก็แล้วกันเพราะผมแค่อยาก มาทำให้ไลฟ์ผมมันเพิ่มขึ้นอ่ะเพราะคือคลิปอีเวนต์มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย เพราะว่าในนี้มีน้ำมันปลอมแหละ แต่ว่าแค่ผมหาไม่เห็น โอ้แดนดี้มา ช็อกโกแลตอันใหญ่เลยแต่ตังค์ผมไม่พอ โอ้ไม่ใช่แผ่นซีดีผมไม่พอว่ะแดนดี้ แดนดี้ทำไมดีคือแผ่นซีดีก็พออ่ะ มีปากไว้ทำไมไม่พูดโอ้ คนทำไมแดนดี้พูดยาวขนาดนั้นวะ เมื่อไหร่ประตูจะเปิดวะ เอ้ย คือผมจะต้อง จบคลิปยังเนี่ย แต่ยัง โอ้ยไม่มีแรงเล่นเลยโอ๊ย เดี๋ยว นะ เมื่อกี้ตัวอะไร โอ้โห ตัวนี้โหดไหมวะ ตัวนี้โหดไหมเนี่ย ตัวนี้มันโหดไหมวะเนี่ย เห็น YouTube แล้วโอ้ โห โอ้ น่ากลัวน่ากลัว วิ่งตามมาทำหอบเลย อุ้ย เมื่อกี้ตัวอะไรวะ ปลาใบเหรอ อีกระจกน่ากลัวไหมเนี่ย ว่าแต่อะไรที่อยู่บนนั้นของมันวะ มันจะไม่เห็นนะไหม ไอ้หลอดอะไรที่อยู่บนด้านหัวบนมันนะมันคืออะไรวะ โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ โอ้ โอ้ นั่นคือคนอะไร อะไร โอ้ยหน่อย ทำไมชีวิตนี้โดนแต่คนใช้เลยวะ โอ้ยหน่อย ชีวิตนี้โดนแต่คนใช้เลย โอ้ยังผมยอมตายเลยก็ได้นะเนี่ย ยิ่งรู้แต่คนใช้อยู่ก็สำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้แหละ ลาก่อน จอบอ